ดีๆคือคุณวางแผนไว้แล้วแหละว่าจะแต่งงานกัน หรือว่ามีแผนว่าจะตกลงมั่นหมายกันแต่งงานอะไรก็ว่าไปบาบาบาแล้วอยู่ๆเนี่ยแฟนคุณก็ไปเจอเยเนี่ยนะคะยายแฟนเก่าเนี่ยกลับเข้ามานะคะ แล้วเขาเรียกว่าอะไรถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้นอะไร <laughs> ของพี่เบิร์ดนะอาจจะกลับไปเจ้าแจ้พูดคุยหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรร่วมกันบางอย่างนะไม่มี connection อีกแล้วคุณอาจจะไปรู้ไปเห็นมา แล้วทำให้คุณกับเขาทะเลาะกัน แล้วก็จบกันแบบ เนี่ยมีปัญหาจนถึงทุกวันนี้แล้วคุณก็เลยต้องมาดู Pick a Card นี่แหละนะเออเป็น The Tower เนี่ยก็เป็นไปได้นะโอเค นี่ก็เป็นบทสรุปของชาวธาตุน้ำเดือนพฤษภาความรักนะคะ คนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวธาตุลมธาตุไฟพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ดึกแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ลูกตาจะปิดลงมาแล้ว เดี๋ยวหมอจะไปนั่งสมาธิแล้วหมอก็จะนอนแล้วนะคะ ก็ขอให้ อย่าอินอย่าซีเรียสนะคะ ฟังเป็นนิทานเนาะไม่ต้องเอาไปถึงกับอูไก่หน้าผากกันเลยทีเดียวสมมติว่าแฟนอยู่ข้างๆไปจับผิดเช็คเบอร์โทรศัพท์อะไรใหญ่ขนาดนั้นเลยนะคะ ก็ทำในส่วนที่มันเป็นหน้าที่ของเราที่ ภรรยาที่ดีควรทำแล้วกันนะคะ อย่าไปประชดประชันกันไม่มีประโยชน์นะคะ ถ้าเขาผิดจริง เดี๋ยวสักวันความลับไม่มีในโลกนะคะ มันจะแดงฉาดขึ้นมาเอง และถึงเวลานั้นแล้วคุณค่อย ฟันโฉงเฉง <laughs> ตัดโชะทีเดียวนะคะ คนที่เด็ดขาดก็คือคนที่พูดจริงทำจริง แต่คนที่สร้างปัญหาเขาก็จะได้รับผลของการที่เขาสร้างปัญหาตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณค่อยเป็นศาลเตี้ยตัดสินเขาทีเดียวดีกว่านะคะค่อยๆดูกันไปนะคะ อย่าเพิ่งไปให้ไก่ตื่นก่อนนะคะ เขาเรียกว่า ต้องให้ได้คาหนังคาเขานะคะ ไม่มีหลักฐาน เราจะบอกว่าอ๋อฉันไปดูหมอมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ดีอย่าทำนะคะ มันไม่ยุติธรรมกับคนคนนั้นด้วย เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไร เขาอาจจะเป็นแค่เพื่อน เขาอาจจะแค่ connection อะไรบางอย่าง อยากจะเช็คเรตติ้งตัวเอง อยากเพิ่มเสน่ห์อยากนะผู้ชายก็เป็นแบบนี้นะคะตราบใดที่เราจะคบผู้ชายเนี่ยมัน และยิ่งเป็นผู้ชายสาย ที่อยู่ไกลหูไกลตาคุณแล้วนะ เป็น long distance relationship หรือเป็นความรักระยะไกลเนี่ย มันก็ย่อมเกิดขึ้นได้นะคะ ถามว่าคือโค้ชเคยมีคนคุยเป็นคนไกลเนี่ย มันก็มันก็เป็น energy แบบนี้แหละค่ะ มันทำให้เงียบหายตายจากไปก็เพราะมือที่สามก็เพราะ เอ่อเพราะเขาไปหลง ไปอยู่กับแสงสี <laughs> กับสิ่งที่สวยๆเนี่ยแหละนะคะ มันก็ทำให้ เออ มันก็ทำให้คนเรามันก็เหมือน ขี้ผึ้งลนไฟอะนะคะโดนไฟลนมันก็อ่อนหลอมละลายนะคะเหมือนตามข่าวดังที่ตอนนี้เจอเห็นไหม นะคะก็ อยู่ในศีลในธรรมมาตั้งนานใช่ไหมอันนี้เราไม่พาดพิงนะคะเนี่ยแค่แค่พูดตามข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน ก็พูดตามข่าวว่าเนี่ยคนเราอ่ะมันก็สามารถ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะนะคะ ถ้าถ้าจิตใจเราไม่มั่นคงมากพอนะคะอะไรที่ไม่ดีก็จะเข้ามาสู่ตัวเราได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้น ทำไมถึงต้องอยู่ในศีลในธรรมทำไมต้องครอง คือไม่ต้องไม่ต้องถึงกับโอ้โหดีจ๋าแบบ นะอืมปรเรียน อะไรมากหรอกคือแต่พูดถึงเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาคนสามัญเนี่ย เราก็ทำในในหน้าที่ของของฆราวาสนี่แหละหน้าที่ของเราก็คืออะไรเราไม่ ไปแย่งของใครนะคะไม่ไม่อยู่ในหรือถ้าสมมติเราเป็นคนดีแล้วนะคะคุณบอกคุณดีแล้วแล้วเขามาแย่งของเราเดี๋ยวเวรกรรมนะคะกงล้อของเวรกรรมจะจัดการแทนคุณเองไม่ต้องรอนะคะไม่ต้องไปนั่งเอ่อไม่ใช่ไม่ต้องรอ ให้คุณรอแต่ว่าคุณไม่ต้องไปนั่งวิ่งไล่ตามเขาแล้วก็ พยายามจะเป็น คนพิพากษาแบบ ถ้ามันถึงเหตุการณ์นั้นก่อนนะคะจริงๆแล้วค่อยพิพากษา หรือถ้าบางคนบอกโอ้ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วค่ะหมอหนูพิพากษามันไปแล้วหนึ่งก็โอเคค่ะนะคะเพราะว่ามันเป็น energy ของคุณแล้วก็เป็นการตัดสินใจของคุณแล้วเรื่องราว story ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิทธิส่วนบุคคลนะคะในการตัดสินใจชีวิตคู่นะคะ เราตัดสินใจยังไงเราก็ต้องยอมรับผลของการตัดสินใจของเรานะคะ เช่นเดียวกันเขาอยากไปเราก็ต้องปล่อยแต่ถ้าเขาอยากอยู่ แต่เขาไม่ปรับปรุงตัวคุณ